ฝึกจิตฝึกใจให้เป็นผู้ตื่นผู้รู้ ตามความเป็นจริงที่เรามีความกังวลกระวายใจนั่นแหละ จะเป็นผู้ไม่มีทุกข์ แต่ที่เราทุกข์เพราะเรามีความกังวลกระวายใจ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่เราทำไปแล้วเป็นทุกข์นั่นแหละ ไปเป็นเปรียบเสมือนไฟ ไฟมันลุก เผาไปในจิตพวกเรา มันร้อนรุ่ม ทรมาน นอนไม่ค่อยได้ กินก็ไม่ปกติ กินข้าวจากมากเหลือน้อย กินน้อยไปต่อไปไม่กินเลย ไม่หิวเลย ไม่มีอารมณ์จะกินข้าวเลย เคยสังเกตกันไหมจิตของพวกเรา ถ้ามีอารมณ์พวกนี้แปลว่า จิตเรานะอยู่อารมณ์โมหะหรือโทสะหรือพยาบาท หรือริษยา หรืออารมณ์กำลังวางแผนจองเวรเบียดเบียนกัน จะทำให้เบื่อหน่ายการรับประทานอาหาร ก็ไม่เป็นปกติ เบื่อข้าวปลาอาหาร เพราะเมื่อไม่ได้นอนพวกทีนี้มันก็ทำให้อารมณ์แปรปรวน จะดื่มแต่น้ำมากกว่าทานข้าว แล้วก็ใช้วิธีประชดประชัน แล้วก็ประกาศเป็นศัตรูทุกคนที่พูดไม่เข้าหู